สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมหนอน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 น้อย นะผม หนอนน้อย เอาสีอะไรดีอะ เอาสีสีสี สีฟ้าแล้วกันฮะ ไป หนอนน้อยครั้งแรกครับผม เป็นยังไงฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อคลิก อ๋อคลิกเมาส์คือเร็ว แล้วคลิกขวาเฮ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็น แม่มาทีแล้วเป็นคู่เลย <laughs> แม่จะเล่นกูซะแล้ว เฮ้ยใจเย็นพวกเรายังเด็กอยู่เรายังไม่โตเราเพิ่งเด็กเลยอย่าเพิ่งเด็กเลย ใจเย็นใจเย็น แม่เอ้ยกูเกิดไปกูก็จะตายแล้วเหรอ ให้กูได้เล่นหน่อยให้ได้เล่นหน่อย แม่มาถึงก็จะตายแล้ว เก็บเก็บเก็บกินขนมมาครับผม เชี่ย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  มึงใจเย็นกันไม่ได้เลยไงวะ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยตัวสีฟ้าโคตรใหญ่เลย ถ้าเราใหญ่เหมือนเขาเนี่ยเราเราจะหลงป่าวะ หลงไปชนเขาอะไรเงี้ยนึกว่าหางตัวเองอะไรเงี้ยมีป่าวะ เฮ้ย อันน้อยนิดไม่กล้าไปอ่ะ ไม่กล้าไปอ่ะกลัวกลัวชนอ่ะกลัวเลี้ยวหักมาไม่ทันอ่ะ เฮ้ยมีแม่เหล็กว่ะสวย เข้าไปดึบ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 หักหลบสวย <laughs> เกมนี้มันช่างยากเหลือเกินนะ แล้วเกมนี้มันก็กินสเปคมากด้วยนะไม่เงี้ย เครื่องอย่างแรงยังยังยังมีเหล็กอ่ะจริงๆ เครื่องอย่างแรงยังมีเหล็กอ่ะ ลุ้นเล่น ไอโฟน ก็ยังจะเหล็กอีกโอ้โหโคตรกินสเปคเลยเกมบ้าเนี่ย มาเรามานอนน้อยด้วยกัน วันนี้เราจะโตไปด้วยกัน อยู่ที่อันดับสองร้อย เราจะไต่เต้าไปด้วยกันฮะ โดนล้อมมั้นี่ สีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหยังใหญ่เลย กูจะได้เกิดไปเนี่ย คิดว่าผมจะได้เกิดปะ คือโอ้โหมันเมื่อไหร่มันจะโตวะเนี่ย มันก็เพลินดีนะ <laughs> มันก็เพลินดีนะ ไอ้ลายวะไอ้ลายวะ ไอ้ด่างวะ ฆ่าไหมเราฆ่าได้ฆ่านี่ไหมเฮ้ย ฆ่าไหมฮะ อย่าเพิ่งฆ่าใครดีกว่าวะเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า <laughs> มา ไอ้เหี้ยสีลุงเนี่ยก็นะ มันโตมากถ้าถ้าเราข้ามได้คือเรา เราจะสุดยอดเลยนะ ที่หางหางไม่ใช่ไม่ใช่หัวใจเย็น เมื่อไหร่เราจะโตวะ เมื่อไหร่จะมีคนแบบนะ ชี้เอาไอ้นี่ดีกว่าวะไม่ไหวละ นั่นแหละเราก็ตัวแรกแล้วเราจะฆ่ามันให้หมด เราเอ้ย ชี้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  ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมไม่เอาหรอกผมล้อเล่นเดี๋ยวเอ้ยเหี้ยเอาอะไรเอากูแล้วเอากูแล้ว ไอ้เหี้ย เล่นกูซะละ หนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนน โอ้โห เกินไปนะผม เอาใหม่ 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 โอเคมาแล้ว ไม่มีโฆษณาเฉย มา ได้หนึ่งร้อยคะแนนปะเยอะไหมหนึ่งร้อยคะแนน ก็อื่นในไทยมีเป็นล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้านเชี่ยกูร้อยคะแนน บ้าปะเหรอ มา เรามันมือใหม่เว้ย เรามันมือใหม่ แบบไม่มีอะไรทำแล้ว เปิดบอลก็ อืม เปิดบอลเปสก็เกลือทุกวัน เกลือทุกวันจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะ ใครที่ดูผมตลอดอ่ะ โคตรเกลือทุกวันอ่ะ ไม่มีวันไหนได้ไอดีแบบ นะ ไม่มีวันไหนได้ตัวดีเลย นานๆจะเจอทีตัวดี แม่งกูเกลือทุกวันกูก็ไม่อยากเปิดแล้ว มานอนน้อยดีกว่า เพลินๆดีฮะ กูจะฆ่าใครได้วะเนี่ย เฮีย เราต้องมีไหวพริบไว้เกมเนี้ย เราจะมัวเออเอออยู่ไม่ได้ไป เอาไอ้นี่ดีกว่ามั้ง แม่ตัวเล็กนิดเดียวทำเป็นซ่าวะ มันไม่มีใครตายให้เรากินฟรีบ้างหรอวะ เราต้องฆ่าเขาอย่างเดียวเหรอ มีแบบตายฟรีอะไรอย่างเงี้ยปะ คือเราต้องเลาะหาไปเลย เอ้ยเชี่ย ให้กูได้ เฮ้ย โอ้โห มันตายพอดี โอ้โห เสียดายอ่ะ มันตายพอดีเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เงี้ยเลย ให้กูได้เล่นหน่อย นานๆหน่อยเถอะ ไม่ สองวิตาย สองวิตายเหี้ย อืม ไม่ง่ายเลยว่ะ ดูคนอื่นเล่นนึกว่าง่ายว่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห ตรงๆเลยนะ โคตรยาก โคตรยาก โคตรกินสเปค นะผม โคตรกินสเปคเลย แล้วก็โคตรยากเลย มันไม่ง่ายเลยนะฮะ เชี่ยโดนล้อมแล้วกู ไงกูต้องตายอยู่ดีวะ ไงกูต้องตายอยู่ดี เป็นเกมที่แบบ อดทนน่ะนะครับผม อดทนน่ะ หนึ่งร้อยสามสิบคะแนน ให้ตายเถอะ มีสักพันสักหมื่นปะ ถ้าหนึ่งหมื่นจะใหญ่ใหญ่แค่ไหนปะ แล้วถ้าสิบล้านจะใหญ่แค่ไหนปะ คือ โอ้โห มีคนตายฟรีให้เรากินปะวะ น่าจะมีนะ เราต้องเกาะเกาะแบบ เกาะคนอื่นอะ เผื่อเขาตายขึ้นมาเราก็จะซวบเขาเลย เราก็จะซวบเขาเลยฮะ เห็นมุมมองกูโดนล้อมแล้วเนี่ย ไม่ได้โดนล้อมหรอก เราเกิดมาตรงที่เขาอยู่พอดี ไป ต้องทำไงวะ เก็บไปที่ลั่นเนี่ยนะ น่าเบื่อ <laughs> เมื่อกี้ยังบอกเพลินอยู่เลยนี่บอกน่าเบื่อแล้ว อะไรของกูวะ มีแบบเป็นกองใหญ่ๆปะ เฮ้ย เชี่ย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  โอ้ย อย่าเพิ่งตายตอนนี้ได้เปล่า เพิ่งจะมาเล่นเอง ให้เล่นนานๆหน่อย ชี้เยี่ยม คิวหนึ่งอะ อืม สวย สวยงาม เฮ้ย มีคูณสิบพอดีเมื่อกี้ โอ้โห หนึ่งพันคะแนน เชี่ยเชี่ย เมาส์ค้าง เมาส์ค้าง เดี๋ยว โอ้โห เกือบตายเมาส์ค้าง น่าจะเน็ตไม่ดีแหละ ไม่ใช่เมาส์ค้างหรอก <laughs> น่าจะเน็ตไม่ดีดีนะไม่ตาย หนึ่งพันคะแนนดู น่าจะเน็ตไม่ดีพอดีแล้วก็เลยแบบหลุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เกือบไปแล้ว <laughs> หนึ่งพันคะแนนเกือบหาย กว่าจะได้มานะฮะ ฆ่าไปตั้งหนึ่งตัวเลย แต่มีคูณสิบไงเมื่อกี้มันเลยได้เยอะ ก็ต้องหาคูณสิบไว้ดีกว่าตรงเนี้ย แต่มันอยู่กี่นาทีวะ ไม่ถึงมั้ง แม่เหล็ก เน็ตเน็ตมัน ถ้าเน็ตมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย แล้วไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้หายไปไหน อยู่นี่ไง โอ้ตกใจหมด นึกว่าแตก <laughs> นึกว่าตัวใหญ่แตกจะได้ไปสวบหน่อย เก็บกินน้อยๆครับผม กินน้อยๆแต่กินเรื่อยๆ อย่ามีใครมาตัดหน้ากูก็พอ เดี๋ยวกูชนแตก แม่เหล็กมา ถ้าไอ้ตัวใหญ่ได้แตกเดี๋ยวผมจะกินแบบสบายเลยนะ น่าจะขึ้นไปหมื่นเลยนะ จริงๆ หมื่นก็โซสบายชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรละ ไม่ต้องมาไล่เก็บทีละนิดทีละน้อยละ คูณห้าไปพ่อหนุ่ม คูณห้าไป ไอ้ เสียว อย่ามาอยู่ใกล้กูทำไม ฆ่าไหมเรา เราฆ่าคนไหม เราฆ่าหนอนไหม ฆ่าคนคุณบ่า ฆ่าหนอนไหมล่ะ มันจะโดนล้อมเลยวะ คูณห้าเรายังอยู่นะ เราฆ่าไหม เราฆ่าเราคือเราก็เกิดเลยนะ มันก็ได้เยอะนะ คูณห้าเรายังอยู่นะ รีบๆดีกว่า หาคนดีกว่า อู้หา เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ หาคนหาคน หาหนอน หาหนอนตัวเล็กกว่า เราต้องฆ่าตัวเล็กกว่าเว้ย เจอแล้ว อย่าหนีได้ปะ โอ้โห ไม่น่าห้าวเลย <laughs> ไม่น่าห้าวเลยฮะ อืม เริ่มใหม่ เชียร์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 เห็นปีก ว้าย เสียววับ ไม่น่าห้าวเลยฮะ ได้ตั้งพันคะแนน ไอ้เหี้ยเกมนี้เล่นยากชิบหาย <laughs> เล่นยากชิบหายเลย นั่งเล่นถึงเช้าแล้วเนี่ย เวลานี้ก็ตีสี่ตีห้าแล้วนะ <laughs> ตีสามตีสี่แล้ว เอ้ย พนม เราอย่าเพิ่งทำอะไรกันเลย ให้ได้เกิดมั่งไว้ได้เล่นมั่ง ทำไมมันไม่กล่องเป็นแบบ จะมีคนตายฟรีให้เรากินไหมน่า ขอเหอะ ตายฟรีให้กินหน่อย โอ้ ต้องเก็บอย่างเงี้ย คูณสอง เอ้ย ฆ่าแม่ง จะเอาใช่ไหม จะเอาให้หายไปไหนแล้ว จะเอาใช่ไหม เอ้ย ใจเย็นพวก เราไม่ทำร้ายกัน เราไม่ทำร้ายกัน ใจเย็น ไอ้ย มึง ก็อยากจะฆ่ากูได้นะ เนาะ มึงนะ เดี๋ยวเหอะ เฉย คะแนนกูไม่ถึงหมื่นสักที เอาวะรอบนี้เอาจริงแล้วทุกคน เอาจริงแล้ว เอาจริงๆแล้ว ไม่ได้โม้ เอาจริงๆแล้ว มา จะถึงหมื่นถึงแสนก็รอบนี้แหละ มา กด speed ค้างเลยฮะ มาดิครับ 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 <laughs> ไม่เจออะไรเลยอ่ะ เอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เพิ่มมาหน่อยนึงก็เอาวะ <laughs> เพิ่มมาหน่อยนึงก็เอาวะ กินฟรี กินฟรี สายฟรี เฮ้ย เรามีช่องไปเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สวย เราต้องเปิดโลกกว้างเว้ย เราต้องไปให้สุด สวย สวย หาของ หาของ สวยงาม สวยงาม โอ้ ของเยอะตรงนี้ ตรงนี้ของเยอะ เก็บกิน เก็บกิน ชิวๆ อืม มีคนตายฟรีเปล่าวะ เชี่ย อย่าเอากูนะ อย่าเอากูนะ อย่าเพิ่งเอากูนะ ให้กูเกิดมั่ง ให้กูเกิดมั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม มึงนี่นะ ให้กูเกิดมั่ง ไปดีกว่า โดนล้อมปะวะ เราต้องเปิด เชี่ย โอ้โห มุม อืม โดนล้อม เฮ้ย นี่ห่างมาเหรอ นี่มันสุดห่างแล้วนี่วะ แล้วก็ต้องไปสิ เชี่ย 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 มึงจะเพิ่งโยนกูได้ปะ โอ้โห ลายไทย ลายไทยปะ ตอนนี้เราฆ่า อ้าย สวย คิวหนึ่ง ตัวใหญ่ด้วย รีบกิน รีบกิน ใจเย็น ใจเย็น สวย เก็บหมดนะผม เก็บหมดฮะ แล้วกลับมาหนึ่งพันละ กลับมาหนึ่งพันละ สวยป่ะ เริ่มชินป่ะ เริ่มชินกับเกมนี้ป่ะ เริ่มชินกับเกมนี้ป่ะ ไอ้ยนี่หางไข่ปะ ไม่ใช่หางผมแน่นอน ไปชนในแตกเลยนะ เห็นสีฟ้าเหมือนกันไง ไปชนของคนอื่นแตกอีก นะฮะ มาเกมนี้สัก เชี่ย โอ้ย หลบก็ไม่ทัน ใจเย็นพวกใจเย็น อย่าเพิ่งทำร้ายกันเลย <laughs> แต่เกมนี้มันเหนื่อยจังวะ กูอยู่ได้แค่เนี้ย มันไปไหนไม่ได้แล้วอะ คือมัน มันนะ เราตัวเล็กไง มันได้แค่นี้วะ จริงๆ เราอยู่ในวงล้อมของตัวโตๆนะฮะ มา ตอนน้อยตอนน้อย เราจะโตไปด้วยกัน ของเลไม่ค่อยมีด้วยวะ คูณสิบอะไรเงี้ย ไปได้ปะวะ เฮ้ย สบายตรงนี้ สวยว่ะ ของเยอะ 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 เก็บของก่อนตรงนี้ อย่าเพิ่งไปฆ่าใครเลย อย่าเพิ่งคิดไปฆ่าใครเลย เก็บของก่อน เฮ้ย เหมือน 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 อู้ ก้อนหนึ่งก็ยังดี เชี่ย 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 ตัวใหญ่ อืม โอ้โห มันก็ใหญ่เกินนะ ก็ใหญ่เกินไป เอาสักกลัวเลย เอาสักกลัวเลยฮะ ไอ้ตัวเล็กปะเราอย่าไปเราอย่าไปฆ่าใครดีกว่าเราอยู่แบบของเราดีๆดีกว่า ยิ่งเรา สวย นี่เราไม่ได้ไปฆ่านะเขามาชนเราเองนะ จริงๆเขามาชนเราเองจริงๆ <laughs> สองพันห้า ไป สองพันห้าอันดับหนึ่งร้อยโอ้อย่างเยอะ อันดับหนึ่งสิบเอ็ดล้านปะ ไม่เป็นไรเราค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่ไม่ดีกว่าไม่ไม่คิดฆ่าใครดีกว่า เดี๋ยวมันจะตายเร็วอ่ะ เดี๋ยวจะตายเร็ว โอเคจอใหญ่ขึ้น คูณห้า มีคนตายตอนนี้ไหมคูณห้ามาเนี่ยรวยเลยนะขึ้นเยอะเลยนะ ถ้ามีคูณสิบดีๆเลยอะ ไปเก็บของดีกว่า ไม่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 เราเราไม่คิดอย่างนั้น เราจะไม่ฆ่าใครตอนนี้ เราจะไม่ฆ่าใครตอนนี้ คือสองพันนี่เยอะสุดแล้วตอนเนี้ย เยอะสุดที่เคยเล่นมาแล้ว ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ย ภูมิใจแล้วเนี่ยจริงๆภูมิใจอยู่นะ เชียร์มันก็อย่าแบบอย่าอยู่ใกล้กูได้เปล่า ไม่เคยคิดฆ่าใครนะเว้ย คิดทีไรตายเองทุกทีเลย เก็บของเก็บของรัวๆเชี่ย นิดเดียวก็ยังดีโอ้โหตัวใหญ่เตก ใจเย็นพวกใจเย็นค่อยๆเก็บ เชี่ยหลบได้ อืมเฮ้อเฮ้อ หลบได้ครับผม หมื่นแปด อ้อหมื่นแปด โอ้โหตัวใหญ่เตกเรารู้แผนแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ให้ตัวใหญ่มันเตะแล้วเราก็เก็บเอานะผมลอยอะลอย <laughs> ลอยคนอื่นอะเออเราเราเก็บอะ โอ้โหเอาว่ะหมื่นแปดว่ะ เราจะตบตัวไปด้วยกัน หมื่นแปดโอ้ใหญ่แล้วว่ะใหญ่แล้วสู้คนอื่นได้มั้ย เกือบสู้ได้แล้วอีกนิดนึง เราจะไม่คิดฆ่าใครแล้วกันนะ เราจะค่อยเก็บไปใครตายก็เก็บใครตายก็เก็บอะไรเงี้ย ค่อยเป็นค่อยไปฮะถ้าเราคิดเมื่อไหร่เนี่ยจบ ชีวิตเราจบเลย นี่ก็เยอะนี่ก็โตอยู่นะเนี่ย หมื่นแปดนี่ก็สุดๆเลยนะมา แต่ก็อยากอยากฆ่าเหมือนกันนะ <laughs> ไว้เดียวโอ้โหโคตรใหญ่ คูณสอง มีใครแตกอีกเปล่าเมื่อกี้คือฟุกมากเลยแตกต่อหน้าต่อตาเลยเอากินเนี่ยฮะ พวกแตกๆเนี่ย <laughs> เราจะไม่ยอมแตกแหละเราจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เอาละพวกเราใหญ่กว่าแล้วนะพวก เราใหญ่กว่าแล้วนะอย่าซ่ากับเรานะ เราจริงนะเว้ยแน่ มา เกมนี้ไม่พูดทั้งเกมเลย <laughs> เกมนอนกูพูดทั้งเกมเลยเมื่อยแล้วเนี่ย แต่ก็สนุกดีนะ ลุ้นนะ ลุ้นดีนะ เราจะไม่ฆ่าใครก็แล้วกันเราจะเก็บไปทีละนิดทีละนิด มันก็น่าเบื่ออยู่หรอกแต่มันก็เพลินดีแบบผมมาเพลินเพลินมากเลย เดินเก็บเก็บรอหลอย รอหลอยคนแตก <laughs> รอหลอยคนแตก มีปะวะมีใครแตกตรงนี้ปะวะ ดูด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  ดูดดูดดูด ดูดดูดดูดยับยับ อืมอย่างใหญ่เลย อย่างใหญ่เลย แตกเฮ้ยแตกสักที แตกแตกได้แตกแตก เงียบกริบ ถ้าซ่อมไม่แตกเนี่ยผมจะดูดแม่งเลย สุดๆอะ ถ้ามีคูณสิบเลยนะแต่มีมีแค่คูณสอง ขึ้นบนดีกว่า ขึ้นบนดีฝ่า ขึ้นบนดีฝ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่ม เราจะไม่ฆ่ากันนะ เราจะรอหลอยคนอื่นนะ อุ้ยกูเกือบติก เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูเลย อย่ามายุ่งกันเลย โอ้ย อย่ามายุ่งกันเลยทุกคน เรารอหลอยอย่างเดียวอะ แม่เหล็กต้องการแม่เหล็กว่ะแม่เหล็กดีชิบหายดูดิดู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  เชีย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  ขอทางไปหน่อยนะครับ เราจะไม่ทำร้ายกันนะฮะ ดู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  ดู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 เฮ้ยไปข้างบนดีกว่าไปได้ปะวะโดนปะวะ โดนปะวะ คูณสองไม่กล้าไม่กล้าใช้สปีดว่ะกลัว เหมือนจะโดนว่ะ โอ้โหโพแดงเอ้ยโพดำ ไปได้ตรงนี้ไปได้ไหม โพดำอย่างใหญ่เลยดิดูดิโอ้โห เราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อย เราต้องไปเทียบอันดับลงมั้ง ค่อยเป็นค่อยไปพวกมีคนแตกบ้างวะวะ มีคนแบบเออเอออยู่ดีๆก็เชียร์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  ไม่ ขึ้นบนขึ้นบน ไปไหนได้ไป อย่ามาตรงนี้ได้เปล่า เฮ้ย เดี๋ยวกูฆ่าเนี่ย เราไม่ควรที่จะฆ่าใครนะฮะ เราก็เอาตัวเองก็ไม่รอดอยู่แล้ว ฆ่าใครไม่ได้ ชี้ไปทางไหนต่อเนี่ยไปได้ปะน่ะ โอ้ยเสี่ยงเสี่ยงจังเลย เสี่ยงจังเลยตัวน้อยๆ อยู่ในท่ามกลางแบบอืมนะ หรือเราเรามาเข้าวงล้อมเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เสี่ยงจังเลยวะ ออกหรือเปล่ามั้ง ถ้าเราเฮ้ยหายไปไหนล่ะแตกเหรอเดี๋ยวถ้าแตกก็ต้องได้เก็บดิ เฮ้ยอยู่ดีหายไปเลยอ่ะ ขายนี่ อืมกูไม่อยากจะ ถ้าคิดค่าใครเมื่อไหร่แม่งกูจะแตกตลอดเลย ขนาดตัวเล็กๆเนี่ยผมยังทำไม่ได้อะคิดดู แล้วไอ้เมื่อกี้มันหายไปไหนวะถ้ามันแตกแล้วก็ต้องได้เก็บดิวะ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าวะ เสี่ยงไม่อยากเสี่ยงละ ไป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  ไอ้น้องไอ้น้อง ปล่อยมันไป ไปได้ปะวะ ไปได้ปะวะ กลัว <laughs> อุตส่าห์กว่าจะมาถึงนี่หนึ่งหมื่นแปด ต้องรอแบบ รอหลอยคนอื่นอะ เสียว เสียววาบเลย เตะหน่อยเถอะ ได้กินเขาแค่ครั้งเดียวเอง นะ คูณสอง ไปได้ปะวะ ไปได้ปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคบจังเลยอะ กลับทันไหมเนี่ย กลับทันปะวะ กลับทันปะวะ โอ้โหโอ้โหทำไมกูสู้อย่างนี้ เชี่ยเชี่ยอย่าทำร้ายกันเลย อย่ามาทำร้ายกันเลยนะเธอ เฮ้ย โอ้โหไปยัง ถ้าไปนี่คือกลับไม่ได้เลยนะ กลับได้ปะวะต้องรีบต้องรีบปะ ต้องรีบไปให้สุดปะเดี๋ยวมันล้อมเรา โอเคเราเปิดโลกมาแล้ว <laughs> เชี่ย อืมต้องการคนแตกด่วน ต้องการคนแตกด่วนโอ้แคบมาก โอ้โหแคบมาก ทันปะเนี่ยถ้ากลับเนี่ย กลับดีกว่า <laughs> ไม่อยากเสี่ยงนะ โคตรแคบเลยไปไม่ไหว ไม่ไหวแน่ๆ กลับดีกว่าวะ ไม่มีใครเตะให้เรากินฟรีเลยเว้ย อยากอยากกินฟรี ตรงนี้ไปไม่ได้แน่ๆเชียโอ้โหเมาส์ค้างอีก เน็ตไม่ดีอะถ้าเน็ตไม่ดีคือมันจะหยุดเลยอะ กลับกลับกลับเว้ยไอ้เชี่ยยังแคบเลย อืม นึกว่าจะง่ายนะฮะเกมอย่างนี้ นึกว่าจะง่ายนะฮะ โคตรยากเลย มาเรากลับดีกว่า กลับทางแคบเราดีกว่า โอ้โหตรงนี้ไม่ สวย สวยแม่เหล็กสวยไป ค่อยๆเป็นค่อยไป โอ้โห ไปได้ปะวะได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีคน เฮ้ย มันไปยังกันเดินยังไงวะเนี่ย ถ้าผมจะไปก็เดี๋ยวโอ้โหล้อมกันอย่างนี้ ล้อมกันอย่างนี้กูตัวเล็กนิดเดียว ไปได้น่ะเชื่อไหมว่าผมผมจะไปได้ ไอ้เชี่ยไปได้เฉย โอ้โหไอ้โคตรเสี่ยง โอ้โหโคตรเสี่ยงอ่ะ อืม มีคนแตกเลยฮะ เสี่ยงแบบสุดๆอ่ะโคตรแคบ เหี้ยขอบวงเลยหรือเปล่าน่ะ เชี่ยมาขอบวงเลยหรือเปล่าเข้ากลางเลยป่ะ ไปได้ปะวะได้ไปได้ไปได้ สวยพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะไปดีกว่าไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยโอ้โหตรงนี้ก็มีล้อมอีก โอเคโอเคมีทางรอด อู้หู ขึ้นขึ้นอย่างเดียว คือมันสุดวงแล้วเนี่ย ขอบวงเลยอะ ดูจากแผนที่อะ แล้วผมจะรอดได้ยังไงเฮ้ย ตรงนี้ แบบไม่โอ้โหอย่างแคบเลยว่ะ โอ้โหเสียว เสียวเหลือเกิน โอเค โอ้ กูจะรอดบ่ที่ จะรอดโอ้โหไปได้ไม่ได้เหรอ น่าจะตันละกูตายแน่ๆเลย ทุกคน ผมต้องตายแน่ๆเลยเอ้ยไม่โอ้โดนล้อม ไม่ได้แล้ว <sighs> พอแล้วทุกคนไปดีกว่า หัวร้อนกันนะเกมเนี่ย หนึ่งหมื่นโอ้โหโคตรเยอะเยอะกับเฮียแล้ว โอเคสุดท้ายแล้วกันมา สุดท้ายแล้ว เราจะไม่ยอมแพ้ มาสุดท้าย ไล่ฆ่าเลยเนี่ยเราจะไล่ฆ่าแหละ ฆ่าไม่ทุกคนอะ มา เราจะฆ่าทุกคน เราจะไม่เว้น ในตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่เราจะฆ่าทุกคน ทำได้ปะ ทำได้ปะวะ มา ฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด อย่าไปหยอง เจอคนแล้ว ไหนวะเมื่อกี้ มาเอาใช่ไหมพวก จะเอาใช่ไหมพวก ก็มาดิครับ เน่อันเน่ อันเน่มาดิ อันเน่อุ้ยเกือบชนเขา ไม่เฮ้ยเอาดิสีฟ้าใช่ไหม เอาใช่ไหมสีฟ้าเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นเลยอะ มา ปึ๊บ ไหนสีฟ้าเมื่อกี้ เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม ชนดิ ชนกูที แม่ ชิบโอ้โหคิวหนึ่ง มา รอบนี้เราจะไล่ฆ่าอย่างเดียวอะ <laughs> เราจะไล่ฆ่าอย่างเดียวแล้วสุดท้ายแล้ว เราจะไล่ฆ่าอย่างเดียว มาเชียร์เชียร์เชียร์เอาตัวเล็กเอาฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด เก็บของก่อน ฆ่าให้หมด เอาตัวใหญ่เลยปะล่ะ เอาตัวใหญ่แม่งเลยโอ้โหมันเลี้ยวหัวกลับว่ะ มันจะโฉบฉวยซะหน่อย เอาไอ้เล็กไอ้เล็กเนี่ยไอ้เล็กเนี่ยไอ้เล็กเนี่ยสวยเทคเฮ้ย โดนล้อมอีกกู เฮ้ย ฆ่าต้องฆ่าฆ่าใหญ่เนี่ย ไอ้บิ๊กไอ้ธงชาติไทยเนี่ย เอาดิครับมาดิครับจะชนกูไม่ได้ กลัวชนเหลือเกินข้างบนเนี่ย เฮ้ยกลับมาหมื่นแปดเหมือนเดิมว่ะเท่าเมื่อกี้เลยว่ะ เฮ้ย มันง่ายจังวะเราต้องฆ่าวะเราต้องฆ่าวะ เอาไอ้เล็กดีก่อนเราเริ่มจากคนเล็กๆก่อน อย่าพ่อหนุ่มอย่า อย่าซ่ากับพี่ ชึบเกือบแตก ตายเหอะยอมตายเหอะยอมเหอะเกิดใหม่ดีกว่ามั้งอะไรนิดเดียวเอาจริง เกิดใหม่ดีกว่ามั้ง เกิดใหม่เหอะ <laughs> มึงจะเอากูได้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เกิดใหม่เหอะพ่อหนุ่ม ไม่มีอะไรดีขึ้นนั่นไงเยี่ยม ฆ่าเราฆ่าเก็บคิวไปเราไม่เก็บคะแนนเราเก็บคิว มา หัวใหญ่เกินอันนี้ เอาปะวะ ใจใจหน่อยใจใจหน่อย ใจใจหน่อยพ่อหนุ่ม ใจใจหน่อยพ่อหนุ่มไงอะมึง อี้เสร็จกู <laughs> เสร็จกู นะวันนี้เราเราไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นแต้มเราเน้นคิว ตายเหอะโอ้โหเล่นใหม่ดีกว่า ตายเหอะพ่อหนุ่ม ตายเหอะเล่นใหม่ดีกว่า อย่าเสี่ยงเลยเล่นนิดเดียว เล่นใหม่ดีกว่าเออแค่นั้นแหละมาเก็บคิวอ่ะไอ้เชี่ยเอาเอาไอ้นี่แม่งเลยมันหักหลบหนีป่ะ เอาเห็นดีคนละ นี่เราจะมา สวย <laughs> ปลาเล็กกินปลาใหญ่นะผมอันนี้หนอนเล็กกินเอ หนอนใหญ่กินหนอนเล็ก ตายหือยอมเหอะยอมสักทีสวย มาเก็บหมดอะ ตอนเนี้ยเก็บหมดอะ สวย <laughs> ไม่ไหวแล้วเก็บหมดอะ เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ เอาไอ้สีรุ้งเนี่ย ชมพูเนี่ย เฮ้ย มึงต้องตูไป <coughs> มากี่คิวแล้วเนี่ย สิบคิวได้มั้ง เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไอ้ยาวเนี่ยไอ้ยาวเนี่ย เอาไอ้ยาวไอ้ยาว หัวมันอื้อหือ หัวมันอยู่ไหนปะอุ้ย เตะเตะไปตัวเล็กเนี่ย <laughs> โอ้โห โอเคทุกคน วันนี้ไปก่อนดีกว่า เริ่มจะหัวร้อนหนักแล้ว <laughs> โอเคกับเกมเนี่ยโอเคครับผมไปก่อนนะ โอ้ยลองเล่นกันดูนะ เกมหนอนน้อย โอเควันนี้ไปก่อนนะผมบ๊ายบาย let's go.